สวัสดีค่ะ มาพบกับลินนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมไลน์เพย์กันนะคะ นี่ค่ะตัวของอ้าวกดผิด <laughs> โง่เริ่มมาก็ผิดเลยอ่ะ ทำไว้อ้าว นั่งไม่ได้แต่เป็นข้อสอบอ๋อตรงนี้มีให้นั่งก็ไม่นั่ง ที่นอนก็มีไม่นอน เอาใหม่ พบกับลินนะคะ เพิ่งเล่นเพิ่ง cast โอเค นี่คือหน้าตาของลินนะ หน้าตาจริงๆของลินเป็นยังไงไปดูกันเลย อันนี้ตาของซือรันนะคะ ลองดูตู้เสื้อผ้าก่อนนะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมีนู่นนี่นั่น ดูทรงผมดีกว่า นี่ทรงผมโน่นนี่นั่น ไปนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมายมหาศาล เพราะว่าสุ่มเยอะมาก สุ่มซ้ำกันเยอะมากมาก <laughs> จากนั้นก็ดูเสื้อผ้า นี่ นี่ค่ะ นี่เอามีใครอะไรมาเนี่ย นี่ อันนี้ของหายากเลยเนี่ยของหายาก นี่ อันนี้ อันนี้ ก็จะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบชุดไหนก็บอกนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบมากๆ ติดตามได้เลย มีทุก2 อาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่ ประมาณแบบวันไหนว่างก็แคสแล้วกันนะ แล้วก็เสื้อ นี่เสื้อมิกกี้เมาส์ เสื้อมิกกี้เมาส์ เสื้อนี้ชอบมากมาก กางเกงนี้ก็ชอบ เนี่ย โอ้ย นะ แล้วก็รองเท้า อันนี้ของมินนี่ นี่ของอะไรไม่รู้ อันนี้ของซือรัน อันนี้ของ VIP นี่ของ ไม่ ยังไม่ไป ยังไม่ไป อันนี้ของอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ก็เป็นพวกประดับตกแต่งมากมายมหาศาล นะ มากมายจริงๆ อันนี้เคยได้3อันแต่รีไซเคิลไปแล้ว นะ มากมายจริงๆ เยอะจริงๆ เยอะจนไม่รู้จะใส่อันไหนแล้วอ่ะ ใส่ลกๆไปงั้นแหละ ใส่ลกลกลกจริงๆ นี่ อันนี้ อันนี้ บางทีก็สุ่ม 10นะคะ ของอันนี้ก็มี แต่ว่าเสียดายไม่มีปีกอ่ะ เสียดายมากเลย เสียดาย เสียดายไม่มีปีก เนี่ยปีก <laughs> ไม่ใช่ปีก อันนี้เป็นปีกนางฟ้า อันนี้เป็นปีกยูนิคอร์นที่อยากได้ อันนี้ก็พวกของเก่านะที่ไม่ได้ใช้ ของใหม่จะอยู่แถวๆแบบนู่น ส่วนใหญ่จะเป็น cash ส่วนเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นตังตังอย่างเดียวเลย ตัง แล้วก็ make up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  นะคะ นี่ตาจริงเว้ย นี่นะคือตาจริงๆ อันนี้คือตาของซูซูระก็ชอบอยู่นะ ก็ใช้บ่อยด้วย เราจะมาแต่งตัวเป็นมินนี่กันนะ แต่งตัวเป็นมินนี่ยังไง <laughs> จะไปจะพูดว่ามินนี่ด้วย แบบ มินนี่เหรอ ไม่ใช่ดิ เราจะแต่งธีมสีแดงนะ เป็นแบบแดงๆ เลือดๆ ชมพูชมพู ทำไมต้องพูดว่าเลือดด้วยเนี่ย ของมินนี่ มินนี่เมาส์นะ ใส่รองเท้าเชอรี่ก็ ไปให้สุดๆๆๆเลย แบบนี้แล้วกัน ธีมสีแดง แดงจริงๆ แดงฉันไม่รู้แล้วตรงไหนเป็น ของแคทของอะไร แล้วก็ใส่เอ้ย สวย ตะปูเชอรี่ อันนี้มินนี่เมาส์ มินนี่เมาส์ แว่นไปตอก ไปตอก ไปตอก ก็แค่นี้ใช่ไหม โอเค บันทึก เรียบร้อยแล้วคุณจะคอยเขียนลงไดอารี่ไหม ใบตองนะ จากนั้นก็มาดูไดอารี่ของลินกันนะคะ เพิ่มได้นะคะ ลิน XX เอ้ย ลินซากุระ XXC ซากุระนะคะ นี่ได้ตั้ง3อัน เอามาทำไมอ่ะ ได้แค่1อันก็พอแล้ว เย้ดีใจ แบบว่า สุดๆอะ ถึงแล้วอะ เนี่ย แมวน้อยน่ารัก แล้วก็เอามาทำไมอ่ะ แคทอันนั้นอะ ของขยับได้อะ อยากได้ แต่มันได้ของ ที่ไม่อยากได้สุดๆเลย <laughs> บางทีก็จะอาจมีไอเหมือนกันนะ <coughs> เป็นไข้อยู่ อันนี้คนที่ไม่มาเตือนคือ ไอ้ที่ไม่มาเตือนอะ คนที่สั่งโป่งแคทไว้อะ ถ้าไม่มาเตือนไม่ได้นะ เพราะลืมเหมือนกัน แต่ทำไมต้องเอามา อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วว่า 70,000 นี่ก็ไปดิสนีย์แน่นอนว่าต้องถ่ายกับผู้หญิง ใครๆก็ต้องถ่ายกับมินนี่ ก็เหมือนกัน อันนี้ จริง อันนี้เพิ่งสั่นได้ไม่นานเองนะ ก็เลยลงรูปนี้ เพิ่งสั่นได้ไม่นานนี่ เติมอีกแล้วจ้า นี่ แมวน้อยน่ารัก นี่ ซื้อแคทแล้วเย้ดีใจจังเลย ตัวแห่งความลับหัวใจแล้วก็รูปนะคะ รูปตรงนี้ รูปจริงๆไม่ได้แต่ ก็คือยังไม่ได้แก้โพสต์ ก็ไม่แก้อะ ขี้เกียจ นี่ก็เป็นตอนที่ยังไม่ได้สั่นนะ ก็หมดแล้วแค่นี้แหละ <coughs> ไอ <coughs> เป็นไข้อยู่ แล้วก็ เขาน่าจะรีวิวอะไรก็บอกได้นะ ก็จะแต่งตัวให้ดูแล้วกันนะ แค่นี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ แชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.